ได้กลิ่นดราม่าดาราสาวร่ายยาวถึงรายการดังแคปชั่นอ่านแล้วหน้าชา กลิ่นดราม่าลอยมาแต่ไกลเมื่อดาราสาวเบ้นปุญญาพรโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี Story ของตัวเอง โดยมีข้อความระบุถึงรายการดังที่เจ้าตัวทำหน้าที่เป็น Queen Master อยู่ ซึ่งมีข้อความว่านางร้ายไทยแลนด์ไมเกรนขึ้นสมอง ถ้าคิดจะเล่นเกมแบบนี้ จัดให้บอกเลย มองบนมากวันนี้ไม่โอเค และหลังจากที่โพสต์ข้อความดังกล่าวไปได้ไม่นาน เบนซ์ก็ได้โพสต์รูปดอกกุหลาบสีแดงช่อโตในอินสตาแกรมของตัวเอง พร้อมข้อความว่าการที่รายการส่งดอกไม้มาขอโทษทดแทนความรู้สึกของคนได้หรอ ทำเอาชาวเน็ตงงกันเป็นแถวว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวเบนซ์ ถึงได้โพสต์ข้อความที่ค่อนข้างดุเดือดแบบนี้ลงในโซเชียล และตั้งใจจะส่งสารนี้ไปถึงใคร ดูท่าจะเรื่องใหญ่น่าดู